อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เปิดภาพมาก็อยู่ที่บ้านสาวใบบ่าวเทิดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ภาพมามื้อนี้มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทีมงานว่าให้มาไว จานว่ารถ แก่แห่แก่หินมาว่าสั่นเนาะ มาก่อน แต่ยังบ่ทันมาเถื่อพี่น้องเอ้ยก่อนอื่น ก่อนอื่นก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสู่ขู่สู่คน เบิดทุกหม่องทุกบอนหันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกะ ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เดินทางมายังบ่ทันเห็นพายพี่น้องเอ้ยเห็นแต่นี่แล้วนี่ฮะ ลูกหมูพอแผดพี่น้อง ปาโท ถึก สัวกินตับแล้วพี่น้องเอ้ยลูกหมูพอแผดนี่ฮะ ได้สองมื้อ สามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาหัวเพิ่น
อืม
สบายดีลุงมันเช้าหุ่นบ่
เออสบายดี
โดย
มาแต่เช้าพุ่นแหล้วแต่
ยังบ่เต็มฮอดกระปุกซ้ำเนาะ
ยังบ่เต็ม
บ่แม่นรถแก่หินบ่ลุง
ว่า หมักอันนี้ก็เจ้าบ่หัดไว้นี่
บ่แล้วกับเพิ่นน่ะแล้ว
โอ้มันแตกเลยเขาแหกเอาแล้วมันแตกเขาเอาหัดไว้ ไปเลยเด้ ที่มันว่าถือกันแล้วก็ไปแล้ว วานนี่เห็นอยู่บ่วานนี่
วานนี่เห็นวานนี่
อืม
มื้อนี้ บ่เห็น
อืม
จักไปใช้
โอ้ยได้แล้วไปแล้ว
ลุงมาก็บ่ได้เห็นบ่
ชวนกันไปแล้วบอกไปห้องอยู่ไปย่างว่าเขานอน ว่าคนนอนนี่สิ
บ่นะต้องเห็นนะเกิดก็ถอดไว้ตาราง
อืม
ไปหาหน่อไม้บ่
ไปแล้ว โอ้ยจะไปใส่แล้ว
บ่ฮู้เนาะ
จักทางเขา
มาสาน้ำออกจาก ขุมของน้ำบ่ลุง
แม่น
อ่า
โอ้เลิกเติบแล้ว
เลิกกันแล้ว
โอ้ยจนว่าน้ำฝนจนมันงาน
แต่นี่ยังทอ มันยังอยากรูปดินอยู่เนาะ ปาโทพี่น้องเอ้ยลุงเพิ่นมาแต่เช้าดีแล้วเพิ่น น้ำบักกะหลายจนบก
เดียว โอ้เห็นบอกการน้ำอยู่เทิงพุ่น เอ้ยไปเฮ็ด
ต่อไปก่อนก็ได้แล้วก็ถมข้างมัน
อืมจอ เดี๋ยวทอแตก
เพราะว่าถ้ารอ สิมังกับแห่ทรายมามันยังบ่มาเลยเราต้องเฮ็ด
เฮ็ดตัวนี้วะ
เฮ็ดตัวใดเราเฮ็ดได้เนี่ย
ตัวนี้ก็เฮ็ดได้อยู่อยู่เทิงอยู่ วางไม้
มาแต่เช้าท่านกิน
ตั้ง
ท่านกินข้าวที่ลุง
ยังยัง
อ่ามามื้อนี้บ่เห็นบ่เธอจำพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะ มาแต่บ่าวคำไพ่ผู้เดียวมาก่อน ว่าจะได้เห็นเท พื้นกับมื้อนี้จะได้เทอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเป็นมันห้างหังอีกคือเก่าบ่ แล้วก็ว่าสิเทอัน บ่อนน้ำก๊อกน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่า บ่อนเปื้อนปานใดนะให้มันไหลไปเลยว่าซั่นชาพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบ่เทิดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเรา นอนอยู่ใน ห้องบ่หรือว่าจังไดสมอใช้มีอยู่ ไอ้เทิด ไอ้เทิด บ่อยู่พี่น้องล็อกประตู คือสิบ่อยู่ดอก จักไปทางไหนแล้วมื้อนี้บ่เทิดไปหา เราหัวบ่เราไปหาเราหัวบ่ลุงบ่ ไปทางไหนจ้ะเนาะ เทิดเอ้ย เทิด เจ้าป่าว่าใหญ่แซ่แล้วนะลูก ตัดไม้พุ่นจักบ่
เออมันเห็นฝ้าเห็นนี่
บ่เห็นแล้วเพิ่นล็อก เจ้าบ่ได้ห้องเพิ่นบ่
บ่ ห้องแค่นั้นนี่แหละ
เทิด
ใช่เติบแล้ว
ยันว่าเราไปตัดไม้เตียปาวิของแนวป้าว่าเพิ่นว่าคันอยากได้ไม้ก็ไปตัดทางนั้นเด้อเพิ่นว่านะ ทางนี้มันใกล้ไว้ละไว้ทั่วลาวเพิ่นว่า สับม้อยบ่มีสัญญาณตอบรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปนำกันเบิดโฉงเนาะ หรือว่าไปไผไปมันบ่
บอกไปคนละทางบ่
โอ้
คนละทาง ไปคนละทางมันบ่เข้าใจกันนะพวก มันว่าน้ำหลังกันไปกับบ่ฮอด สี่หานาทีแล้วผักหวานแล้วมาปลูกอันนี้
แม่นเอามาวานนี่
อืม แล้วก็รู้จักใบผักหวานเนาะโอ้ข่อยรอตามกลางโคกนี่บ่ได้ฮู้เลยผักหวานเป็นยังไง ไปเบิ่งตัวนี้ไปหา
บ้านเฮามีหลายอยู่บ้านเฮาในปามดอน
ผักหวานป่าเนาะ
แม่น
ผักอันนี้แหละเขาไปเก็บไปแกง
มาสองมื้อเลยเนาะลุงว่าสิได้
อืม
เฮ็ดกะมื้อนี้ก็สิ
อืม สองมื้อ
เป็นมันนี่บ่จัก
เจ้าก็แล้วเลยมุงเนาะเรียบร้อย
แม่นเมื่อวานนี่ก็เมื่อแต่บ่ายโมงเพราะว่าบ่มี แห่ทรายบ่มี ซีมัง
ตั้งแต่เทพื้นแล้วก็เฮ็ดเป็นห้องบ่ให้มันน้ำไหล ไหลล้นไปห้องมัน เขาหักพื้น
เศษหางลิ้นใช่บ่หรือว่าจังไดก็ยังบ่จักรอ หินมาก่อนเฮ็ดแลบ ไปตามขั้นตอนนะลุงเฮ็ดขั้นตอนนี้แล้วแล้วก็
อืม
คันว่ามีงบประมาณต่อเติมอีกอะ
อืมอืม
บ่แม่นบ่ย่างมาผู้
แม่นแม่น
บ่แม่นนะว่า
โอ้คงคงน่ะแม่นนะ
บ่แม่น ดังกว่านี้แต่เก่า
มาคนละทางเจ้าเนาะเจ้ามาทางหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ้านบ่เป็นบ้านเดียวเนาะ
บ่แม่นบ้านเดียวมาพ้อกันอยู่แยกนาซายนี่แต่เก่าก็
อื ม
มาถ่ากันอยู่หันแต่เก่านะ มื้อนี้แหละ แล่นออกมาแล้วบ่เห็นเพิ่นอยู่หันก็เลยมาก่อนคิดว่าเพิ่นมาแล้ว
แม่น
แล้วเพิ่นว่าไปชักยาว่าซั่น บ่าโอ
อืม
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง เมื่อยบ่สบายคือกันอันนี้ก็
โย่ บ่เว้าแล้วคือไปก็ไปเด้อ
ไปอยู่คุมื้อบ่ได้อยู่เนาะ
เจ้าไป ออกจากนี่ไปพุทธ เจ้าว่าบ่ได้มานี่ไปบ่อนใหม่อีก
แม่น
โอ้ไปตลอดฮอดไปเซโปนฮอดแล้วเนาะ
ฮอดฮอดอยู่วางแรงฮะ วางสิลงดำนาหันฮอดเซโปนฮอดเมืองนอง
อืม
แถวเมืองชนไปทางใต้พี่ก็ดีครับบ่ได้ค่อยไปดูปานใด
ฮอดบ้านหน้าผองหน้าแผกไปทั้งพุ่น เห็นอยู่
บ้านนาแผกไปปีกายนี่ไปเที่ยวจะว่าเบิดปีลุงเลยปีกายนี่
ไปไปหาไฟอยู่หั่น
โอ้ยไป
หาเฒ่าเมียน้อยเห็นบ่
บ่ไป ซอยเรือน้องลูกป๋าบ้านนาแผก
อืม
หลายเคสอยู่ไปน้ำมูและไปน้ำทีมงาน
อืม
ว่าง่ายๆก็ไปเรื่อยๆนะไป ทั่วไป
แม่นๆไปทั่วไป
ว้ายมานี่บ่เห็นเจ้าของบ้านคือเก่า
แม่ลุงเอ้ย
มาแล้วพุ่นน่ะได้เฮ็ดหามาหาเฮ็ดบ่ บ่เทิด แม่นแล้วว่าเสียงห้อง
โอ้ได้เฮ็ดได้ได้เฮ็ดได้หยังได้มาหน่อไม้อีก
รถแกหินบ่ แม่นจากลุงคือดังแท้
ว่าให้เขามาแต่เช้าบ่บ่อยู่คนใด
บ่แม่น
ว่าให้เขามาแต่เช้าบ่
รอบแรกว่านะ
อืม ตัวมัน
เพิ่นว่ามื้อวานนี่อันแห่ทรายนั่น ยัดเป็นมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะปูนมาก่อนได้เพิ่นว่านะเอาซีมังมาก่อน ถ้าบ่มีหยัง
เออนี่นี่ไว้วันที่เจ้ามุ่งนะ แล้วก็เอาหยังพกไว้จังมึงจักสอบ
มาใช้บ่เทิด มาหาเห็ดปวกบ่ ได้บ่เห็ดปวกนะ
ได้ได้เห็ด
ปอโตสบายดีบ่เทิด
เห็ดละโงก
โอ้เห็ดละโงกเบิ่งฮะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังไปที่
พี่พี่เบิ่งเตียงพี่
เห็นรวมเห็นรวมเราหามาเห็นบอกแต่พอห้องอยู่นะ ตัวเองวันไม่ได้เพิ่นใส่ถุงมา
อ๋อโทษพี่น้องบาเทิดไปหาพี่น้องนี่ เฮ็ดหลังงูกเฮ็ดปวก เฮ็ด หลายอย่างร่วมกันเฮ็ด
ว่าก็เห็นละโงกก็มีเราไปหาเห็น
ข่าเฮ็ดแดงพี่น้องเอ้ย สบายได้สาบาเทิด ไปทำการว่าสบายนะ
เห็นละโงกเราหาเห็นว่า
ล็อกประตูตะมอม
เห็นละโงกนี่ นี่
เฮ็ดปวกตาบ่เฮ็ดหยัง เออ เฮ็ดหลังงูออกแล้วพี่น้องทางบ้านบ่าวเทิดออกแล้วทางบ้านนาเทิงพี่น้องเอ้ย
พอได้กินพอได้กินเราไปหา
พอได้กินอยู่ ไปหาไก่ไปได้บ่าวเทิดไปหาแถวนี้บ่ ไปหาแถวใกล้นี่บ่ ไปฮอดอันต่อ ทางถึงมาทางดำมูนานี่บ่ มาเราบ่เห็นไผว่าไปทางไหนเด้เอิ้นมันก่อนวะ ล็อกกระแจเรียบร้อย
เอ๊ะ
แต่ลุงมายังบ่เห็น
ในห้องบ่เป็นนอน นอนตัวบ่เห็นเกิบ
บ่มาเลยเนาะบ่เถอะ อันหินนะยังบ่มาเนาะ สวยเลยเนาะ พาโทษพี่น้องเอ้ย ข่อยก็คิดว่าเจ้าไปเหมือนกันกับสบายสิดอก เฮ็ดจะได้บัดนี้ งัดบ่ งัดลูกกุญแจน้ำลาวเนาะ
มาจังหน่อยจังมาเดียว งัด
งัดอัน ดูมันแล้ว มาแล้วมาแล้วนะเชียงปาก
มาแล้วบ่
มาแล้วบ่เถอะ
มาแล้วมาแล้ว
แม่นบ่ แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
งัดเข้าไปแปลงใหม่เลย เขาก็ตีนี่เอาเล็กสอดใส่
เอาข้อนตีของพ่อลุงนะน้ำล่อนะบ่เถอะง่ายกว่าผ้าถึงมือนะ เห็นแล้วกันได้งัดพี่น้องเอ้ยเมื่อเอากุญแจไปเข้าห้องบ่ได้ เจ้าบ่เอาไว้ให้ลูกกุญแจนะบ่เถิดเอาไว้จากลูกนึงอ่ะ ได้บ่ แต่เอาคนตีมาให้บ่เถิดก่อนพี่น้อง
กัดนี่กัดนี่เถอะ
เอาบ่เถิดคนตีนี่ เอาคนตีนี่ แพ้มัน
กัดบัดนี้มามาไปงัดไหนมา เบิ่งไปเฮ็ดให้ คำเดียวมา มา เดียวลง เอาแต่ข้างเดียวออกแล้วเอาได้แล้ว
เฮ้ยเนาะมาแล้ว เข้าห้องก็บ่ได้ จะเป็นต้องได้งัดได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีลูกกุญแจ นั่งใบเอาไป จักทิมบ่หรือว่าจะไรจักไปทางใดบ่เห็นพี่น้องเอ้ยไปตามภาษาเล่าแหละ ยังบ่ได้กินข้าวเช้ายังบ่หนึ่งข้าวจำหน้ามันบอกว่าเถิด อ่าโธ่ ข่อยก็คิดว่าเจ้าไปนำกันบ่แม่นเถอะเนาะ อืมเพิ่นปลูกตับ ซ้ำสิกินนี่อ่ะอิ่มแล้วผู้เดียวนี่ อิ่มอิ่มฮอด สองสามคนว่ะครับกินผู้เดียวได้ฮอดได้ครับ นางใบก็บ่ เห็นช้ำไปเราไปหาเฮ็ดบ่หรือว่าเราไป ทางใดยังบ่ฮู้พี่น้องยังบ่เห็น หากี่ซี่บ่ หากี่ซี่บัดเห็นมาแฉอยู่เนาะ ทางทีมงานกับ ปราบหนาดินทางมาเทิดเพิ่นกับ ปราบแล้วพี่น้องเอ้ยอันบอลที่ทางน้ำก๊อกหาอะไรก็ สิพังละหัวเลยบ่มาเทิดน่ะคือหยายลักอะ คุดคุมเลยบ่ ทะเลาะเพียกบ่ โอ้สังกะสีกับปรมัดไว้เนาะ
ทั้งไทยมีสองหน่วย
กระถางพลุงเราเอามาตักน้ำ เมื่อนั้นเราตักน้ำน่ะจนบุก เราตักน้ำบักกะลาจนแห้งว่ะ ประเทศนี้เฮ็ดให้มันค่อยลงเท่านี้เนาะประเทศเนาะให้มันไหลลงพี่ลงผุนเนาะ บัดเฮายมน้ำเฮาใส่ให้มันไหลลง ขุดลงลงพุ่นเลยว่ะ ไม่อันอันนี้ เอาข้ามไปข้างนั้นก็ได้ ไม่เพิ่นบ่ มีเวลาแบบทีมงานมาหลายคนย่อข้ามไปฝั่งนั้น จึงเป็น
ตอกใช่ไหม
ฮ่าพี่น้อง พา FC ย่างเวียนรอบบ้านไหนเนี่ย สิล่างเฮ็ดแกงบ่บัดนี้หรือว่าชิ้นหนึ่งข้าวก้อน ข้าวบ่ได้มาใช่บ่จักบ่ ข้าวบ่ได้มาก็เพื่อจะได้กินก็ยากแล้วเนี่ยนะ
ทางก็ คือป่า
บ่ได้มาดีข้าวนี่
บ่ได้มา
หนึ่งก็ยังไม่ได้หนึ่งบ่จวดไฟ
อยู่ <laughs> มาก็ยังบ่ได้มานี่
แม่น ฮ่า
โอ้ยเฮ็ดเลยเนาะ
สิเมื่อกินข้าวกินน้ำกันบ่พ่อลุงจึงจะมาใหม่หรือว่าถ้ารอรถแกทรายมาแกหินมาพูดจังมา มาแล้วมาบักเสาบ่
อืม
อืม
บาดเขา พอได้ตั้งก็ตั้งนะมื้อนี้
เพราะว่าไม้มีอยู่เนาะ
แปลงเออปรับพื้นโตได้มีเฮาเฮ็ดนะมื้อนี้
เฮ็ดโตที่เฮาเฮ็ดได้แม่นบ่
แม่น
ถ้ารอหินถ้ารอสิมังมาก็
สิเจาะเอาท่อใส่ตัวนั่นก่อนเจาะลงจากกันแล้วสิตัดท่อนี่ใส่ไว้
เมื่อคืนนี้ฝนบ่ได้ตกบ่ลุงทางนี้
ตกอยู่เลย
ทางบ้านเฮาแห้งทางบ้านเฮานะ
ตกก็บ่แห้งปานใดดอก
อ๋อน้ำห้วยเครื่องพัง
มันพระดังแถวนั่นพุ่นแหละแถวโอ้
ป๊า ด
ทั้งบ้านเจ้าคุณบ่
ฟ้าดังเอาแท้ว่าจนว่าเฮือนจะเทือนต่ำ
แม่นแม่นแม่น้แม่น
ตึ้งโอ ยเมื่อคืนนี่ฮะ ดังอดีแต่ย่านเฮากลัวฝนตกไหมเดือนหก
แม่นน่ะ
เจ้าไปก่อนสบายบ่บ่เถิด เออเจ้าว่าเราไปหาเจ้าจักซะเนาะ จะบอกเราจะบอกว่าไปหาเฮ็ดอ่ะ
บ่ได้
โอ้ยแล้วแล้วสับพี่น้องเลย
ยันไปนำก่อน
ไปนำกัน จากหอสายแล้วมือนี่หาฮอด ตรงพุ่งหนองพังมุนยักษ์นี่ฮะ
สู่คนสู่นำกันนะ บอกมัน
ขี่ซี่เลยพี่น้องเอ้ยบ่เทิดเป็นขี่ซี่ก็ได้มั้งไงลุง โอ้
อื
ได้ฮอดโลเป็นโลปลายบ่จัก
ม โย
แม่บ่ได้อันปาดหมูนี่บ่เทิด
มันแหละ
ปาดโธ่ เล็กตะปูแบกตอกใช้กระปั๊มเพชรตาหมูพี่น้อง
อืมอ่ากบเราก็ได้เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นไงเจ้าการบ่อันนี้เถอะ อืม คืนนี่ได้ อืม อ๋อเจ้า
กบได้แปดตัว ไปแต่คืนนี้จักนี่ หรือว่าไปเช้านี่บ่
มันจอบกินน้ำ มันหลอกไฟไปเลยได้เนาะ
เราเอาไปบ่หลอดไฟนะ เราเอาไปยัง มันได้เห็นหุ่งใต้อย่ามาแรงอ่ะ เราเอาไปเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนั่นแหละ เป็นกำลังใจให้ทางบาเทิดเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางบาเทิดนี่ถือว่าเราใจดีใจเย็นที่สุดพี่น้องเอ้ย ทางนางใบก็ไปที่แลตามภาษาของเรา เราบ่เห็นทางบาเทิดนี่ บ่พอสิบนาทีพี่น้องเราสิ ไปเอื้นหาไปนำหาโลด คือเราขาดบาเทิดอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยจังใดกะ ว่าอะไรก็ดีเราขาดบาเทิดบ่ได้ คือตั้งแต่ยังบ่ได้ปลุกเฮือนนี่ บ่าวเทิดมารออยู่นี่สองคืนแล้วไปนำบ่าวเทิดเราจึงได้มาฮอดพี่พี่น้องเอ้ย ความลาเป็นห่วงบ่าวเทิดเราไปนำนะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเห็นทางสบายพี่น้องเอ้ยเนาะทางทีมงานก็ยังบ่ทันมา จังไดก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหลายนาทีพอสมควรจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนและที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยขอให้ เอฟ ซี สุขุทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ที่เขามาเบิ่งมาชมมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอโตโจ้คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี